พิจารณาพิจารณาจิตนะจะรู้จิตให้ให้รู้จิตปัญญาสูงสุดคือจิตรู้จิต
ครับ
ถ้าเรารู้จิตชัดเจนแล้วหมดปัญญาแล้วไม่ต้องรู้อะไรอีก อะไรก็อยู่ในจิตของเราทั้งหมด อืม ให้รู้จิตเองจิตไม่ไม่ใช่ของต่างๆนะมันเป็นอะไรมาก
ครับผม
อืมสำหรับตัด ตัดสมุทัยได้ทั้งหมด อืม อริยสัจที่อาตมาเคย เคยไปพูดไปแล้วอยู่ในหนังสือก็มี
ครับอ่ามีครับ
อืมว่าจิตส่งออกนอกเป็นตัวสมุทัยนะครับ เป็นตัวสมุทัย เมื่อผลของสมุทัยเป็นตัวทุกข์
ผลของจิตส่งนอกเป็นทุกข์
อืมผล
จิตเห็นจิตแจ่มแจ่มแจ้งเป็นเป็นนิโรธ
จิตจิตเห็นจิตเป็นตัวมรรค
จิตเห็นจิตเป็นสมาธิ
ผลของมรรคเป็นตัวนิโรธ
ผลต้องมาเป็นตัวนี้